ค่ะกลับมาคุยกันต่อเรื่องของ
ครับ
คุณค่าของสรรพคุณของสมุนไพรไทยนะคะที่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ควรอย่างยิ่งในการอนุรักษ์ไว้
อืม ครับยังติดใจต้นนี้อยู่เลยฮะต้นที่
นะคะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเอาไปจดลิขสิทธิ์เนี่ยจริง
เขาจดสองสิทธิบัตรด้วยนะคะ
ขอดูสักครั้งนะคะดูแล้วก็เสียดายนะคะ
นั่นเนี่ยเด็ก
คุณลุงคะ
อันเลยทำไงดี
คุณหมอคะดูแล้วก็เสียดายเสียใจด้วย
เห็นบอกว่า ลดบุหรี่ได้ด้วย
ค่ะคือมีการ
อดบุหรี่อดเหล้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ได้
ที่อดเหล้ายังไม่มีการวิจัยค่ะ
ครับ
แต่ในเรื่องของการอดบุหรี่เนี่ยใช้3 กรัมแห้งเนี่ยวันละ3 เวลา
ชัดเจน อืม ครับ
สามารถที่จะลดบุหรี่ได้แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของเรียกว่าล้างปอดอะค่ะคือคนมาบอกมัน
ค่ะ
อืม
ล้างปอด
ครับ
ตอนหลังงานวิจัยก็บอกว่าคาร์บอนไดคือสารพิษในปอดมันลดลง
อืม
หลังที่ดื่มชาตัวนี้ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีการไปตรวจสอบทีหลังด้วย
เพราะว่า
ค่ะเขามี
อืม
ตรวจสุขภาพ
การวิจัยแล้วอะค่ะว่านักวิจัยเนี่ยก็ทำที่
อืม
ที่มหาคณะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอะค่ะก็มีการทดลองคณะเภสัชอะค่ะ
อืมเภสัชอืม ฮะ ฮะ
เขาก็ไปทดลองในเรื่องของการลดความอยากบุหรี่นะคะแล้วก็เรื่องของตรวจเรียกว่าตรวจค่าของเลือดนะตรวจสารในปอดเนี่ยเพราะว่ามันต้านพิษมันช่วยกำจัดสารพิษที่อยู่ในปอดด้วย
อืม ครับ อืม แต่ก็บอกว่าลดบุหรี่เนี่ยลดยากมาก
อืม
เนี่ยถามใครก็ได้ที่ติดบุหรี่เนี่ยพยายามจะเลิกเลิกเนี่ยเลิกไม่ได้หรอก
ค่ะ
ถ้าไม่มีสมุนไพรอย่างนี้ช่วย
คือตอนนี้ที่โรงพยาบาลเราก็ทดลองตั้งแต่เป็นชาแล้วตอนนี้กำลังทำยาอมอยู่
นะฮะ ครับ
นะคะยาอมที่ทำให้คือข้อเสียของตัวนี้อย่างคือทำให้ปากแห้งคอแห้งตาก็บอกว่าคนที่มีเสมหะเยอะๆไอหรือเป็นหอบหืดต้นนี้ก็ใช้ได้
อืม อืม ฮะ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ก็เลยเราก็เลยคิดกันว่าเพื่อลดบุหรี่หรือลดความอยากอาหารด้วยแล้วก็พวกลดเสมหะด้วยเราก็เลยตัวนี้พัฒนาเป็นยาอมอยู่
โหหลายอย่างมากเลยเมื่อ
นะคะ ค่ะ
ลดอ้วนลดอ้วนที่สำคัญลดอ้วน
กี้ฟัง ลดอ้วนลดบุหรี่
ลดอยาก
ค่ะ
แก้อาการอักเสบใช่ไหมของแผลของผิวของ
อาหารเนี่ยลดอ้วน ครับ อืม
คือ
ปอดด้วยนะ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยในจดสิทธิบัตรที่เขาไปจดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าการลดความอ้วนมันมีหลายวิธี
ค่ะ
บางอันก็เป็นยาสมุนไพรบางตัวก็ไปลดการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรต
อืม
บางตัวก็ไปลดการดูดซึมของไขมันแต่พวกนี้ระยะยาวเนี่ยมันจะมีผลเสียในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไปมีผลต่อจิตใจแล้วก็มันทำให้เราไม่อยากอาหารเลย
ค่ะ มีผลต่อจิตใจด้วย
อืม
มีผลต่อเซลล์
นะ
โอ้โห
สมองที่ทำให้ไม่อยากแล้ว
สมควรเรียกว่าต้นหมอน้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
หมอ
หลาก
มันคือ
น้อย
หลายเหลือเกิน
หมอน้อยค่ะ
หมอน้อยแต่
ใครเจอที่บ้านทำยังไงคะเนี่ยเดี๋ยวขอบอกวิธีอีกสักครั้ง
คือ
ตอนแรกจะดายยากแบบเจอปุ๊บทิ้งละต่อไปเก็บไว้
หนึ่งถ้า เอามาต้มกินเฉยๆก็ได้
อืม ต้มกินเฉยๆอืม
ค่ะ
หรือว่าเอาไปตากแล้วก็มันมีเยอะใช่ไหมคะเราก็ตากแห้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งช่วงที่ดอกยังไม่บานเต็มที่เนี่ยนะคะจะมีสารโอสถสารเยอะเนี่ย
ครับ
เราก็เก็บตากแห้งไว้นะคะ
อืมก็มันเป็นชาใช่ไหม
เป็นชาค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณหมอ
แล้วก็ถ้าเกิดใครมีต้นที่ช่วยแต่งรสแล้วก็อย่างที่โรงพยาบาลเราทำเป็นชาไม่อยากข้าวเนี่ยเราก็จะใส่ต้นเขาเรียกว่าสมัยก่อนเรียกว่าสมัดนะหรือว่าทางภาคกลางเรียกว่าหอมแขกเนี่ยก็จะช่วยให้สดชื่นขึ้นนะคะ
ฮะ อืม
ก็ทำให้
นะ
สมัยก่อนพระธุดงค์เวลาเดินธุดงค์จะมีกินพวกสมัดกับสองฟ้า
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งทำให้ไม่หิวข้าวคือไม่หิวด้วยแล้วไม่เหนื่อยนะคะ
แต่ก็ผอมสุขภาพดีรูปร่างดีด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้น เราก็เลยพัฒนาเป็นชาชงไม่อยากข้าวซึ่ง
ค่ะ
อืม
ได้แนวคิดจากหมอแผนโบราณแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเองก็ตกใจว่าทำไม
ครับ
แนวคิดตรงนี้ฝรั่งญี่ปุ่นรู้ก่อนเราแล้วไปจดสิทธิ
อืม
อ๋อ
บัตรในอเมริกาเรียบร้อยแล้ว
มันเจ็บปวดตรงนี้นะคะ
ครับเจ็บปวดอ่ะทีนี้เราจะมี
ค่ะ
ค่ะ
ต้นไม้ให้ไปปลูกใช่ไหมฮะ
อาทีละต้นก่อนเลย
ค่ะ
ในไปที่ไหนครับต้องไปที่งานก่อนสิครับ
งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่
เออที่ไหนฮะที่
9 ค่ะที่ Impact เมืองทองธานีอาคาร 78 นะคะวันที่
วันไหนฮะ
5 ถึงวันที่ 9 ค่ะ
อ๋อเมืองทองนี่เอง
ค่ะก็จะมีต้นอย่างนี้แหละอันนี้ให้ไป
ค่ะ
ต้นให้เลยเหรอ
เลยเหรอคะ
ค่ะคือให้
แจกเลย
ฮะ
ไว้ที่นี่เลยค่ะ
ไม่หมายถึงว่าที่
หมายถึงว่าที่ไปที่งาน
ค่ะ
งานนะฮะ
นะคะ
ที่งานเราแจกวันละ 300 ต้นค่ะ
คนไปรับได้เลย วันละ300
โอ้โห
ค่ะ
ต้นมีเสนียดปัดเสนียด
คือจริงๆเนี่ย
ต้นดีเหลือเกิน
ดั้งเดิมเนี่ยเขาชื่อต้นปัสเนียดแต่ตอนหลังเหลือแค่เสนียดอันเดียวนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นดอกไม้แห่งความเมตตา
อืม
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 กำจัดความไม่เป็นมงคลทั้งหลาย
ค่ะ
ครับ
ทางอีสานเรียกว่าบูฮาหรือบัวฮา
บัวฮาใช่ไหมอีก
นะคะ
อืม
คือเป็นไม้มงคลนะคะ
ชื่อหนึ่งของอีสาน
ครับ
แต่ว่าสรรพคุณเนี่ยโหเยอะมากๆเลยคุณหมอ
คือตระกูลนี้เป็นตระกูลคือมันแก้ไอคือมันไล่น้ำและคำว่าไล่น้ำก็คือว่ามันจะทำให้ขับเสมหะได้ดีซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นยานะคะซึ่ง
ครับ อืม
สกัดสารจากเสนียดเนี่ยจะดูแลตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดูแลปอดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นยาต้มเป็นยาแก้ไอก็ได้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นยาลดบวมได้ดีมันจะอยู่ในตำรับยาประคบอบอาบนวด
อ๋อ พวก อ๋อครับ
พวกนี้นะคะซึ่งเป็นตัวที่ลดบวมได้ดีมากตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นในงานมหกรรมปีนี้เราทำเรื่องของ นวดไทยมรดกไทยมรดกโลกเราก็เลยเอาสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับการนวดเนี่ย
ครับ
เอามานำเสนอสู่สังคม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคนสมัยนี้ไม่รู้จักต้นไม้ละ
ค่ะ
ครับ
ทำยังไงที่คนจะช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็แจกทั้งต้นไม้แล้วก็มีความรู้ให้นะคะ
อืม
อีกนัยยะหนึ่งก็คือช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ
เอา อืมที่สำคัญเอาไปนวดได้นะทีฮะ
ค่ะเอาไปทำยาประคบอันนี้ลดบวมได้ดีมากค่ะ
เวลานวดก็ทำไงเอาต้นนี้ไปประคบใช่ไหมฮะ
ค่ะจะ
เอาไป
อืม
ลดบวมค่ะตัว
บด
ลดบวมก็คอยเป็นเกาต์อะดิ
นี้จะเด่นลดบวมค่ะ เกาเนี่ยจะต้องใส่ยาหลายตัว
ใช่ไหมปวดบวมตามข้อหรือเปล่า
ค่ะแต่บวมอื่นๆเช่นตัวบวมข้อบวมค่ะ
ข้อ อ๋อครับ ครับแล้วยังมีต้นอะไรอีกฮะเอ็นอ่อนต้น
คือต้นเอ็นอ่อนนะคะ
ต้นด้วยมือก่อนนะคะเดี๋ยวนะ
อืม
เอ็นอ่อนคือ
เอ็นอ่อน
เอามาทำอะไรนี่
เอ็นอ่อนนี่ก็คือทำเรื่องเอ็นเลยอะคือเอ็นตึงเนี่ย
อ๋อเหรอ
แก้ปวดเมื่อยแก้เส้น
ไอ
คือ
เอ็นพิการ
ไอ ออฟฟิศซินโดรม
พวกเมื่อยๆยืนนานๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมฮะ พวกไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ยเส้น
ตึงๆค่ะ
ดิฉัน
เอ็นเอ็นจะ
ค่ะ
คุณลุงเมื่อวาน
ตึง
ค่ะ
ดิฉันเพิ่งคุณหมอคะเพิ่งจะไปนวดตรงนี้เพราะว่าสะบักใช่ไหมเขาเรียกว่าสะบัก
ใช่ไหมมันจมเขาเรียก
มันจมแล้วก็ปวดมากตรงนี้แต่ว่า
อืม
สมัยนี้คนยุคใหม่ก็จะรู้จักแต่สปาสปาก็จะเป็นลักษณะการนวดแค่ผ่อนคลายแต่ว่านี่ช่วยได้เรื่องของบำรุงเส้นเอ็น
เป็นปกติ ใช่ นวดไทยใช่ไหมนวดไทยผสมกับ
ค่ะ
เอ็นอ่อนนี่ก็จะแก้ออฟฟิศซินโดรมได้
ค่ะ ค่ะ คือคนสมัยก่อนเวลาเขาจะตั้งชื่อต้นไม้เนี่ยจะส่วนใหญ่ตั้งชื่อตามสรรพคุณทางยาและคุณสมบัติของมันนะคะ
ครับ อืม ฮะ
อย่างเอ็นอ่อนนี่ก็คือทำให้เอ็นอ่อนเป็นคุณสมบัติจำง่ายๆเลยค่ะ
อ่าก็ แปลภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรแต่ พวกเราเรียกกันว่าออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
โรคคอมพิวเตอร์ทั้งหลายเนี่ยนิ้ว
ค่ะ
เส้นยึด
ล็อกเนี่ยเส้นยึดเนี่ยใช่ไหม
เส้นยึดนิ้วล็อก ปวดสะบักปวด
ค่ะ
นิ้วล็อกได้ไหมฮะ
ไหล่
ค่ะนิ้วล็อกเนี่ยต้องนวดช่วยค่ะ
นิ้วล็อก นวดช่วย
แต่ตัวนี้เรื่องของการตึงๆเนี่ยเอ็นอ่อนนี่จะดีมากเลยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
คุณหมอยังจะแจกอะไรอีกฮะเนี่ยเยอะแยะไปหมด
คือที่เราแจกนะคะก็จะมีเรื่องอีกตัวหนึ่งคือผีเสื้อผีเสื้อเนี่ยเรียกว่าคนทีสอ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในแวดวงหมอยาเนี่ยผีเสื้อกับบัวหาหรือว่าไอ้คนทีสอกับเสนียดเนี่ยจะใช้คู่กันนะคะ
อืม ครับ
โดยที่เจ้าเสนียดเนี่ยจะลดบวมคนทีสอจะลดปวด
อืม
ของเขาคือเรื่องของเขาเรียกว่าลมเนี่ยคำว่าลมในทางยาไทยก็คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกคืออะไรที่เคลื่อนไหวคือความเจ็บปวดเนี่ยนะคะ
อืม
เขาจะใช้คู่กันแล้วตัวนี้เนี่ยผู้หญิงต้องกิน
บ่
คือมันจะเป็นตัวปรับฮอร์โมนของผู้หญิงพวกเกี่ยวกับประจำเดือน
เหรอ
ต้นขอชี้สักครั้งนะคะต้น
มามากมาน้อยนะคะ
อันไหนต้นไหน
ไหนคะ
ที่มีใบ3ใบค่ะ
อ่า
คนทีสอที่แฉกๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ เหมือนมะพร้าว
เนี่ยปะ
ค่ะ
นี่นะ
ขออนุญาตนี่ปะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะค่ะตัวนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ค่ะคือ
ต้นที
คนทีสอ
คนทีสอ
ภาคกลางเรียกนะคะแต่
เห็นก็ไม่รู้ค่ะเห็น
ปรับฮอร์โมนอันนี้ปรับฮอร์โมนผู้หญิง
ตามป่าฉันก็ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
เออฮะ
คือตัวนี้เนี่ย
ให้สมดุลใช่ไหม
ค่ะคนที่มีลูกยากคนที่ปวดประจำเดือนคนที่
เออ อ๋อ
เครียดคือ
ครับ
อารมณ์เหวี่ยงตอนที่ก่อนมีประจำเดือนนะคะหรือภาวะหมดประจำเดือนนะคะ
อืม วีน
ตัวนี้เนี่ย <laughs> ใช่ค่ะ
วีนหรือเหวี่ยงนะ
เหวี่ยงด้วยวีนด้วย
วีนี่วีนี่เฉยๆนะถ้าเหวี่ยงนี่
พวก ช่วงที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนใช่ไหมเอสโตรเจน
<laughs> ถ้าเหวี่ยงนี่
ค่ะ
มือเท้าอาจจะไปด้วยอืม
ขาดไป นี่ปรับสมดุลฮอร์โมน
ค่ะคือตัวนี้เป็นยาร้อนแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ก็
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยทำเป็นแคปซูลกับทิงเจอร์เนี่ยขาย
ขายเพื่อช่วยอะไรคะ
เพื่อเป็นยาปรับสมดุลของอารมณ์ผู้หญิงเนี่ยค่ะ
เพื่อ อืม
แล้วก็แก้เกี่ยวกับระบบเลือดลมของผู้หญิง
ขอ
ครับ
มันจะมีผลต่อต่อมใต้สมองค่ะ
ดิฉัน เด็ดทานเลยได้ไหม
ขบเป็นผักได้ค่ะ
อะไรคะ
อืม
ทานเป็นผักได้ค่ะทำ
จิ้มน้ำพริกเลย
อันนี้น่าจะขายดีนะ
เป็นขนมก็ได้ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะน่าจะขายดีใช่ไหม
ค่ะเขาเรียก ค่ะ
ปรับฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ย
ตัวนี้น้องๆเรียกว่า ชาสาวไม่ยาแก่นะคะคือมันจะ
ชาสาวไม่อยากแก่อ๋อ
อ๋อ มีไหมคะแถวนี้
มันยังไม่ได้ทำมาไปในงานมหกรรมค่ะเราจะมีให้ชิมค่ะ
มาสกัดเลยค่ะอ๋อยังไม่ได้สกัดนะคะ
อ๋อไปชิม
ท่านผู้ชม
มีขนมคนทีด้วยนะคะ
มี แล้วคะแล้วก็มีนอกจากจะแจกต้นกล้าต้นไม้ฮะ
มีความรู้ให้
พันไม้มีความรู้ให้มีให้
มีให้ชิม
มี
แล้วก
ชิมด้วย
อะไรอีกต้นอะไรอีก
็ต้นนี้แก้ปวดหัวก็ได้นะคะแล้วก็
ฮะ
จริงๆชื่อเขาเดิมคือผีเสื้อผีเสื้อก็คือเราจะนึกว่าผีเสื้อบินบินไม่ใช่นะคะ
อืม
ผีเสื้อบินเนี่ยครูของต้อมจะเรียกแมงกระเบื้อนะคะ
ครับ
แล้วก็ผีเสื้อนี่คือกันผีน้ำผีเสื้อสมุทรคือเหมือนผู้ดูแลธรร
อืม
ค่ะ
มหาสมุทรอันนี้ถ้าเราปลูกไว้เนี่ยผีจะไม่มากวน
อืม
อ๋อ
แล้วก็เด็กร้องไห้กลางคืนหรือว่านอนไม่หลับทีก็จะใบแห้งเนี่ยใส่หมอนแล้วจะนอนหลับนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เราก็จะมีต้นขมิ้นอ้อยนะคะขมิ้นอ้อยก็จะเป็นขมิ้นที่เก่าแก่เหมือนขมิ้นชันนี่แหละค่ะ
ครับ อืม
จะเด่นในเรื่องของพวกช้ำข้างในใช่ไหมพวกก้อนข้างในนะคะแล้วก็เรื่องของการประคบนะคะพวกนี้จะใช้ขมิ้นอ้อยนะคะแล้วก็ยังมีต้นอีกตัวหนึ่งคือยากำลังเรียกว่าห่อสะพายควาย
อืม ครับ อืมเหรอ
นะคะ ค่ะคือใบกลมๆด้านโน้นนะคะ
ต้นไหนคะ อาจจะอยู่ริมนู้นหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ห่อสะพายควายเนี่ยก็มีเรื่องเล่าว่า คือทำนาด้วยกันน่ะทำไร่ด้วยกันบนภูเขาพวกไทยลื้อทำด้วยกันทำไร่ทำนาด้วยกันปรากฏว่าไปพบว่าคนจีนห่อต้มใบไม้ชนิดนี้กินอ่ะ
อืม
แล้วแบกควายกลับไปได้
แข็งแรง
โอ้แข็งแรง
แข็งแรง
ควายตกเขาแบกควายกลับไปได้ก็เลยตั้งชื่อว่าห่อสะพายควายนะคะ
อื
ค่ะเป็นภูมิปัญญาที่มาจาก
ม
เรื่องเล่าตำนานแต่ว่า
ครับ
ก็ใช้ได้จริงแต่ว่าไหนฉัน
เขาเป็นเคล็ดอะค่ะว่าจะทำไงที่คนจะปลูกต่อ
เห็นอยู่อย่าง ค่ะ
ครับ
ก็เลยเล่าเป็นตำนานไว้
ทีนี้ก็เอายาพวกนี้มารวมกันกับนวดไทยด้วยหรือ
อยากให้ อ่า
ค่ะ
ไงฮะ
จริงๆแล้วการนวดไทยนะคะ คือการที่ไปปรับโครงสร้างของกระดูกและกล้ามเนื้อ
ฮะ
ซึ่งจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บถ้าเราไม่สมดุลกล้ามเนื้อและกระดูกไม่สมดุลเนี่ยเราก็จะป่วย
ครับ
ในหลายๆโรคเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยก็จะมีสรรพคุณในเรื่องที่จะไปปรับในเชิงของสารเคมีเช่นทำให้ลดการอักเสบถ้ามีการอักเสบที่ไหนบางทีมีการตึงการนวดอย่างเดียวบางทีไม่พอ
ค่ะ
ครับ
มีอักเสบมีปวดอย่างเนี้ยนะคะแต่การที่กระดูกผิดบิดบิดเบี้ยวก็ทำให้เกิดอาการอักเสบและปวดแต่การอักเสบและปวดเนี่ยสารเคมีเริ่มหลั่งแล้วแล้วก็ทำให้เกิดการทำลายเนื้อเยื่ออะไรต่างๆเนี่ย
อืม ก็เลยเจ็บ
ตรงนี้สมุนไพรก็จะช่วย
อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยมีสมุนไพรที่ใช้ประคบอาบอบนวดเนี่ย เกือบ400ชนิด
อืม
นะคะแล้วเหมือนการปรุงอาหารเขาจะมีตำรับกลางอยู่ตำรับหนึ่งที่ไหนมีอะไรเขาจะเติมโน่นนิดนี่หน่อยนะคะ
อ่าฮะ นี่เห็นคุณหมอบอกว่ามีเทคนิคการนวดแบบความแข็งแรงอายุยืนโดย
ค่ะ
ค่ะ
การประคบอาบอบนวด ใช่ไหมฮะ
นอนนั่งฝังดิน
อาบ นวด อะไรเนี่ยนอนนั่ง
ย่างนอนนั่งฝังดิน
<laughs> โอ้โหเยอะไปหมดเลย
อบอะไรนะ
ค่ะ
ครับ
ประคบอบอาบนวดย่างนอนนั่งฝังดิน
เป็นอะไรฮะเป็น สมุนไพรเหรอฮะหรือไงเป็นการนวดบวกกับสมุนไพรหรือไง
จริงๆแล้ วการนวดคือการจัดกระดูกของสมดุลในกล้ามเนื้อนะคะ
อืม
แต่การที่เรากินทางผิวหนังเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ต้องเชื่อว่าดิฉันเชื่อว่า
กินทางผิวหนังอืมครับ
เป็นศาสตร์คือเรามีรู้สึกเรามีผิวหนังประมาณ2ตารางเมตรอะค่ะผิวหนังเราใหญ่มากแล้วก็มีพืชหลายชนิดที่เรากินเข้าไปอาจจะอันตรายหรือว่ากินเข้าไปแล้วอาจจะถูกเมตาบอไลซ์เหลือไม่เยอะเหลือจำนวนไม่มากเนี่ยเรามีศาสตร์นี้ซึ่งปัจจุบันในสปาต่างๆเช่นไปแช่โคลนในต่างประเทศ
ครับ อืมฮะ อืม
ค่ะ
ไป wrap body wrap ต่างๆเนี่ยนะคะ แต่บ้านเราเนี่ยมีศาสตร์เหล่านี้อยู่
อ๋อเหรอฮะ
อืม
นะคะทำให้ เราเองคิดว่าเราต้องสืบค้นข้อมูลเหล่านี้เพื่อเป็นฐานให้ผู้ประกอบการให้คนที่จะดูแลตัวเองเนี่ยได้เอาไปใช้เพราะฉะนั้น
อืม ใช่ เนี่ยแข็งแรงแล้วก็อายุยืนยาว
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
ในทางการแพทย์แผนไทยมองว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบขึ้นด้วยธาตุการที่เราเจ็บป่วยเนี่ยก็คือธาตุเราไม่สมดุล
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราไปนอนเนี่ยไปนอนยานอนคือเหมือนกับไปห่อด้วยสมุนไพรเนี่ยมันจะเหมือนปรับทุกสมดุล
สบสมดุลในร่างกาย
ดูดพิษออกจากร่างกาย
ที่
อืม
นะคะ
งานนี้งานมหกรรมสมุนไพร
งานนี้ในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติเนี่ยค่ะ
แห่งชาติใครอยากนวดไปจัดเต็มกันที่นั่นได้เลย
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
นะคะที่Impact เมืองทองธานีอาคาร7ถึงอาคาร8ใช่ไหมคะวันไหน
ต้นเดือนใช่ไหม
ค่ะ
บ้างนะคะ
วันที่5ถึงวันที่9กันยายนค่ะ
อืมครับ
อ่ะดิฉันไปคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลานะ
ก็เป็นไปนี่ก็ได้นะคุณนยา
ค่ะที่ไหนคะ
ไปเขาบอกว่ามีอบรมฟรีด้วย
ค่ะ
ค่ะ
มีนวดไทยนวดฤาษีดัดตนนวดด้วยตัวเองนวดยาน้ำมันโอ้โหเต็มไปหมดเลย
อืม
ค่ะอบรมฟรีค่ะ
ใช่ไหมฮะมีสปาด้วย
ค่ะ
นะครับอืม ยังไม่จบนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ช่วงหน้าคุณหมออยู่อีกนะคะ
ช่วงหน้าใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าแหมเป็นเรื่องที่ทั้งภูมิปัญญานะคะทั้งสมุนไพรไทยนะคะ
ครับ
เราไม่อนุรักษ์ใครจะอนุรักษ์นะคะคนไทย
ก็คนอื่นเอาไปอนุรักษ์ไง
นั่นน่ะสินะคะ
เขามาค้นคว้าแล้วเขาก็เอาไปจดลิขสิทธิ์เลย
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูนะคะเรื่องของ
ครับ
ไฟดับ3 เดือนในบริเวณหน้า บริษัทโตโยต้าสุวรรณภูมินะคะตั้งแต่โรงเรียนสุเหร่าบางกะสีนะคะเขาบอกว่าแถวนั้นชาวบ้านเขาเดือดร้อนอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาช่วยกันดูหน่อยนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะช่วงหน้าค่ะ
ครับ